เราอยู่ฝั่งนี้ แบ่งกัน แต่เรามาด้วยกันแหมเราก็มาด้วยกันนะ น่ารักนักโอยิ่งกว่าใครขอบคุณครับนะ ร้องไหมเดี๋ยวผมเปิดดนตรีให้ร้องอีกรอบหนึ่ง ผมไม่เอาพอแล้วอ่ะงั้นผมไปแล้วนะ อายัง เอาเพลงนี้พอแล้ว อ่ะเหนื่อยกันหรือยังครับ ไม่เหนื่อยนะงั้นขอเสียงดังๆสักหนึ่งทีได้ไหมครับ โอ้ พอ แม่เราไม่ดูสัญญาณมือเลยอ่ะ เรารั้นน่ะ เราดื้ออ่ะ ดื้อเพราะรักนะ แหมเสียงดีอย่างนี้จัดให้เลยครับอีกสักเพลง